สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ วันนี้กลับมาเกม Uncharted The Nathan Drake Collection แบบ demo ผมอยากรู้นะครับว่ามันจะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วไหม ไม่น่าจะต่อเนื่องนะครับเพราะมันสั้นมาก นั่นไง ไม่ต่อเนื่องฮะ แต่โชคดีที่ demo นะฮะ มันไม่ยาวเหยียดมาก ผมคงจะยังไม่ชินกับระบบการเล่นของเกมนี้นะฮะเล่นยาก ต้องฝึกอีกเยอะนะฮะ มันจะมีความเป็น puzzle และผมชอบตอนเสียงตานะฮะ ถ้าคุณดูคลิปที่แล้วอ่ะ คือเพลงอินเดียผมมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะ
Great. Power's out and a girl's trapped. I swear to God, if there's a zombie around the next corner.
ซอมบี้อีกแล้ว เกมนี้ไม่มีซอมบี้หรอกนะเพื่อน
Whoa.
เดี๋ยวเขานาธานทำได้ โอ้โห หล่อลื่นฮะ หล่อลื่นฮะ เก่งมากนาธาน ใช้ปืนที่กระสุนน้อยกว่า ประหยัดฮะ ผมว่าต้องฝึกเยอะ มากๆเลยฮะ ต้องเรียนรู้กับเกมนี้ มา ทำได้นาธานฮันเตอร์ ไม่รู้ว่านาธานอะไรนะฮะ แต่ก็เรียกว่านาธานฮันเตอร์แล้วกัน ผมอยากเรียกชื่ออย่างเงี้ย ทำได้นาธาน
Ah! What's that? Over here! How's that feel?
He's hiding. Flush him out.
Okay.
นี่ฮะ สวยครับเพื่อน สวย
Perfect. Whoa, just what I need.
เก็บ shotgun ให้แล้วนะฮะ มีกระสุนน่าจะพอเพียงพอที่ผมจะ ใช้ในการบูได้
It's over.
นี่สเตล ช็อตกัน2เม็ดตายฮะโอ้โหปืนโหดมาก เก็บอาวุธ แค่นี้เหรอ โอ้โห เก็บไอ้นี่แล้วกัน AK ฮะ82เม็ดอ๋อกำลังไหวกำลังไหวฮะกำลังดี กำลังบรรจุทุกได้ไหวฮะ ขึ้นมาในทางนั้นด้วยฮะมา จากการคาดเดาของผมต้องไปทางนี้ ไม่ใช่ฮะคาดเดาพลาดเอ้ยผิดพลาดฮะ <laughs> ผิดพลาดมาจากไหนเนี่ยโอ้ย ไม่ได้มาแค่วันนี้วะจับอะไรไม่ได้เลยฮะ จำได้ว่าต้องไปทางนั้นนะ บริเวณนี้มั้งจำไม่ได้ว่าทางไหน ดูทางนี้นะ ไม่ใช่ทางนั้น ทางนั้นก็ไม่ได้เป็นไปได้ หรือว่าทางไหนวะจำไม่ได้แล้วฮะ ไม่ได้มาแค่คราวเดียวผมลืมไปแล้วอะ ทางไหนวะ เครียดอะ คิดก่อนนะฮะจะไม่ได้ว่าทางไหน อ๋อจำได้แล้วทางนี้แน่ๆเลยฮะ ทางนี้ไง อ๋อไม่เอาอะเอาไป12นัดอะเยอะกว่า เยอะไว้ก่อนจำเอาไว้ เออใช่ทางนี้ฮะจำได้ละ ไม่น่าแล้วตรงนี้หรือว่า เส้นทางมันเต็มไปด้วยปริศนา ทางไหนวะคิดได้แค่นั้นนะฮะ นี่ไงเจอแล้วฮะทาง แทบตาย
I see him!
เก็บกระสุนมาฮะสวย มันมีอะไรเลยเหรอ ไปเก็บรุ่นเดิมไปก่อนฮะ อ่ะกระสุนไหวกระสุนพอกระสุนไหวฮะ <laughs> มายังไม่ใช้ปืนพกเลยใช้ปืนกลก่อน ปืนพกก็คือปืนกลนั่นแหละโอ้ยไม่ เกือบไปแล้วเกือบจะเจอเพลงอินเดียเคอีกแล้วเพลงอินเดียโคตรตลกเลย ชอบมากเพลงอินเดีย มันต้องสมาธิโอ้โหถ้าทางเหมือนจะหล่นนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะไม่ตกหรอก ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว เพลงอินเดียกลับมาอีกแล้วโอ้โหไม่ทันได้เล่นเลยฮะอินเดียมาจากไหน ผมชอบตอนที่ไม่ค่อยมีอะไรอ้าว เดี๋ยวปืนกลผม โอ้ไม่นะเขาให้ผมใช้ชุดกันแล้วฮะบังคับรถเกม เหมือนฉากมันบังคับให้ผมใช้ปืนชุดกันนะฮะเอาเถอะความเหมาะสม แล้วก็นาธานเลยทำได้ โอ้นาธานเดรกนะฮะถ้าจำไม่ผิด ไม่ อีกแล้วไม่ อินเดียกลับมาอีกแล้วโอ้ยผมไม่ได้จะกระโดดอ่ะ มันชอบพลาดนะฮะพลาดกันได้ก็ ต้องสมาธิก่อนนะฮะ เปลี่ยนไปทางนั้นอย่าเดี๋ยวก่อน นาธานเลยอย่าทำให้เสียเรื่อง กระโดดข้าม นัดเดียวรู้เรื่องฮะปืนรุ่นนี้ ทีเดียวรู้เรื่องใช่ไหม
Nate, you haven't forgotten about me, have you?
Found it.
แบบนึงนะรอแป๊บนึงเจอแล้ว เราจะเปิดคันโยกให้นะ กระโดดขึ้นช่วยส่งมา มีมาเยอะ
Oh, thank God.
Almost there. Come on.
แล้วก็ แป๊บนึงนะฮะ หินก่อน นี่เพื่อน เราช่วยพยุงให้นะ ขึ้น มาเลย
Up she goes.
Lady First ฮะ
Oh, I think you're liking this a bit too much.
มาเร็ว เราเข้านาธานเลยทำได้ ถ้าสักอย่างนาธานถ้าเขาอยากนาธานสักอย่าง ปูแหละฮะสายลุย บอกว่าเพื่อนร่วมทางของเราจะไม่พาไปตายนะฮะเพื่อนร่วมทางอ่ะ ปิดเตะอีก น่าสงสารประตูนะฮะ
<laughs> Hey, check it out. Marco. Fish out of water.
You are so unprofessional.
เรา professional นะ หรือว่าจะต้องให้พิสูจน์อะไรอีกฮะ
Clear out!
เอาระเบิดตัวเองตายฮะ <laughs> ลองผมกดผิดปุ่มก็จะลองกดผิด ผม professional ขนาดนี้จะโชว์ให้ดูเลย โชว์กับคุณโดยเฉพาะ เห็นไหม professional เป็นไง professional พอไหม ตัวไง professional พอยังฮะ ดูถูกอะ ได้แล้ว cutscene ฮะ
Well, here we are.
ขออนุญาต skip
Now we just gotta find the right temple.
Well, that may be easier said than done.
I know.
ผมจะกด skip ตั้งนานแล้วแต่ว่า
Tell me about it.
ผมลืมไปฮะว่าต้องกด ปุ่ม O อ่ะ
Come on, Nate, let's get moving!
โอ้โหระบบเสียดสีมาก
Damn it. How the hell do we get across?
อ๋อวิธีเองนาธาน นี่นาธานสักอย่างใช่ไหม
Oh, God, be careful.
Holy shit.
Here, I've got you. Give me your hand.
Just go!
มา อย่าหลุดวิ่งนะอย่าหยุดวิ่ง นาธานวางตัว ยิงไม่ได้เลือดสักนัดโอ้ยอีกแล้วนาธานโชคร้ายฮะ เฮ้ยวิ่งขึ้นแล้วเข้าบันได เคลียร์แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหมาเลยฮะมาเลยฮะมาสวยไหม ใครจะเป็นวันนี้ใครจะเป็นไก่ย่างกันเนี่ย ก็คือ โอ้โหหลบก่อนหลบก่อนฮะหลบก่อนผู้หญิงยิงไม่ได้เรื่องเลยเหรอใกล้ขนาดนี้ยังไม่โดนอีก ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว ไม่ professional มั้งไหม เฮ้ยระวังต่อคุณผู้หญิง โอ้โหระวังฮะระวังฮะระวังฮะโอ้โหโอ้โหแม่นมากโอ้โห เก๋าฮะเขาเก๋า ผมก็เก๋าฮะเออไม่ทันสักอย่าง มาเร็ว
Down here!
ผมไปผิดทางเฉย <laughs> แต่พูดว่าให้ลงไปข้างล่างนะ จะลงไปยังไงล่ะ มันก็ไปทางนั้นเลย เชื่อเลยทางนั้นแหละฮะ เชื่อมือผม โอ้ย
Get up, Nate. You okay?
Yeah, never better.
เราต้องยิงฮอมันด้วยให้มันร่วงดีกว่าฮะ แล้วเราจะยิงให้มันร่วงทำไมอ่ะ ผมว่ามันไม่วันพังหรอกอย่างเงี้ย
Here we go.
เออรัวๆฮะรัวๆฮะสวยๆเออ ดูเหมือนว่าเขาจะตายกันแล้ว อ๋อหลบก่อนฮะหลบหลบสินะท่าน
He's over here!
นี่คือเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องฆ่ากันเองด้วยเนี่ย รู้ชะตากรรมอนาคต มาฮะมาฮะสวยฮะสวยสวยสวยเออผมมา โอเคมันได้แล้ว
No, no, no. Not the elevator.
Good point.
ทำไมอ่ะไม่เอาลิฟต์เหรอ ไอเดียดีขนาดนั้น เดี๋ยวก่อน
Have some of this.
เอาระเบิดอีกแล้วเหรอ เอกลักษณ์เกมนี้คือการระเบิดใช่ไหมเนี่ยระเบิดทั้งเกมเลยนะอะระเบิดจะระเบิด
Hell are they doing?
This isn't good.
Ah, crap. It's going down!
Oh, shit!
อิงไม่โดนสักเม็ดเลย โอ้โหหล่อลื่นฮะหล่อลื่นฮะโอ้โหหล่อลื่นฮะโอ้โหหล่อลื่นลื่นทั้งชายและหญิงนั่นเนี่ยโอ้โห มึนหัวหมดแล้ว
We were almost in that. <laughs>
เดี๋ยวจะมีอารมณ์ขันอีกเหรอฮะเราเกือบจะตายแล้วนั่นนาธาน ผมก็คือนาธานนี่นะในบท ก็ไม่ต้องด่าเขาก็ได้นะวะ
Nice.
เอาปืนโหดดีกว่า ของใหม่ดีกว่าของเก่าเสมอฮะ นี่ผมรอด มันได้
This way, come on!
ไม่ได้ฮะขึ้นข้างบนอีกแล้ว เลือดกระฉูดไหมเนี่ย แล้วผมก็งง ว่า
Guess we caught this hotel in the down season, huh?
ตึกมันยังรอดได้ยังไงเนี่ย
Ha ha. Come on.
มันโครงสร้างโคตรอึดเลยนะฮะ
Oh, great. Love of God.
นี่ เอา ไม่นะเดี๋ยว เพลงอินเดียมาอีกแล้วอ๋อจู่ๆ กำลังยิงมันอยู่ฮะเพลงอินเดียมาจากไหนอย่างไรเหตุผล เก็บปืนก่อน โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยมาหัวร้อน หัวร้อนนะ ตายไหมนั่น เอาไม่กระโดดรับล่าไอ้ว่านึกว่าพี่ให้ข้ามไม่ได้ บูมใหม่อีกรอบฮะ กระสุนเยอะเลยฮะงานนี้รวยฮะกระสุน ก็ มาหัวขี้หน้ามันมาฮะ แล้วเราจะข้ามไปตรงนั้นยังไงอ๋อ เกมมันฉลาดฮะไม่เรากระโดดข้ามอีก กดค้างไว้ก่อนกดค้างไว้ก่อน
A bridge.
อ๋อ
Sweet.
Yeah, tell me about it. The Resistance fighters built these low-tech
ตั้ง นานก็เพิ่งเห็นนะฮะนึกว่ากระโดดข้ามแบบมันทุก ครั้ง
Lucky for us.
ทุกครั้งก็โอ้โหไม่ปลอดภัยเลยอะ เสียว่าจะตายไหมเนี่ย
Come get some!
Shut them down!
Perfect.
Keep them in your sights!
ตุ้มเสียงโคตรน่ารักเลยปุ๊บปุ้มเสียงน่ารักมากๆ เสียงปืนน่ารักดีฮะผมชอบ มีอีกไหม
Nate, look out!
Whoa! This guy doesn't give up! Get down!
นี่ปืนมันดีเห็นไหม ของมันดีของไปของมันดีฮะ ไปโดดดิเสียได้ โผล่ที่หน้ามันมาหน่อยของมันดีของมันดี มาของมันดีฮะ เอาละผมลาก่อนแม่งเฮ้ยหมดเม็ด มาฮะรัวๆ อยู่นี่หน่อยฮะอยู่นี่หน่อยฮะอยู่นี่หน่อย นี่แรงๆครับปืนมันแรง อยู่นิ่งๆหน่อยได้ไหมฮะอยู่นิ่งหน่อยนี่อยู่นิ่งๆหน่อยอยู่นิ่งๆหน่อย จะไม่รอดแล้วเนี่ย ขอที่กำบังแป๊บนะ รัวฮะรัวฮะรัวฮะยิงรัวๆฮอมันจะเป็นอะไรไหมเนี่ย นี่ฮอทำมาจากไทเทเนียมหรือไงวะนี่อึดชะมัดเลย นี่กระโดด ไม่โดนสักเม็ด ไม่เหลือเลยผมใช้แล้วฮะ อ๋อไม่ยอมนะเนี่ย เฮ้ยของมันดีฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเพื่อน ไม่ต้องห่วงเรา มีของดีอยู่ในมือตอนนี้ ของมันดีนะมันดีไหมฮะ นี่ของมันดีไม่โดนอีกแล้ว ขับนักบินอะไรขับไม่นิ่งเลยอะ โดนอีกแล้วโดนฮะสวยฮะสวย อยู่นิ่งๆหน่อยนะอยู่นิ่งๆหน่อยนะอยู่นิ่งๆดิ้งไม่โดน ไม่โดนอีกแล้วโอ้โห โอ้โหผมไม่เหลือกระสุน missile แล้วอะ โอ้โหวิ่งก่อนครับวิ่งก่อน อ่าฮะ นี่ฮะ หล่อคนมันหล่อสักอย่างนะฮะ เห็นไหมเนี่ยขับนิ่งๆหน่อยได้ไหมนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อย นี่ โอ้โห บินขามไปอย่างไม่มองอะไรเลย นี่ฮะ นี่ของมันดีฮะ แต่เสียงโคตรหน่อมแนมเลยนะฮะ
Down she goes!
สำเร็จแล้วฮะระเบิดฮอลำนั้นได้ ฮะเดานะ demo จบแล้ว ก็มันดีนะ เห็นไหม ก็ให้เรา enjoy นะฮะและเหมือนอยากให้เราซื้อเป็นเซตใหญ่ๆนี่เลยนะฮะโอ้โห งั้นก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย